วันนี้เราจะมาสอนวิธีการแก้ไข ทำบั๊ก แล้วไม่สามารถแยกของที่มี 1 ชิ้นได้ อย่างแรกมันไม่สำคัญว่าจะเป็น iOS หรือ Android สิ่งที่สำคัญที่สุดคือขนาดหน้าจอ ลองเอาภาพ 2 อันนี้ไปเปรียบเทียบดู คุณจะได้รู้เลยว่าของคุณนั้นสามารถทำได้หรือไม่ได้ ดูนะครับและสังเกตกรอบสีแดงนะครับ ถ้าหากว่าคุณจะแยกออกทันทีเลยว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงเพียงแค่ดูกรอบสีแดง ถ้าหากว่าเราอยากรู้ว่ามันสามารถใช้ได้หรือไม่ ให้เรานั้นเปิดหน้านี้ขึ้นมา ให้กด eat นะครับ เนื้อหรืออะไรก็ได้ ถ้ามันใช้ได้ไม่หน้าจอลงก็แสดงว่าคุณสามารถทำได้ โอเคนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนทำนะครับ โอเคนะครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้คือ auto click นะครับ อันแรกให้วางไปที่ตรงนั้นนะครับ และอันที่2ก็วางไว้ที่ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น 17 ถึง 30 มิลลิวินาที แล้วแต่ความลื่นของเครื่องนะครับ ที่จะ ทำนะครับ ส่วนอันที่ 3 ก็ปรับเท่ากับอันที่ 1 ตามใจเลยครับ ส่วนถ้าจะให้ง่ายอย่าลืมตั้งค่า จำนวนรอบนี้เป็นแค่ 1 พอไม่วนไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็ตั้ง auto click ตามผมก็ได้จะไม่เกิดเหตุการณ์ที่กดเร็วเกินไปนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาแก้คนที่ไม่สามารถกดแยกของชิ้นเดียว โดยวิธีการแก้ของผมคือการเปิด 2 หน้าจอแบบนี้นะครับ เปิด 2 หน้าจอก็คือหน้าจออะไรก็ได้อันหนึ่งแล้วก็หน้าจอ game ark อีกครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเรียง auto click เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาของมาใส่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอหยิบของแป๊บนึง โดยแค่นี้เราก็สามารถกด auto click เพื่อปั๊มของไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ปั๊มได้หมดเกือบทุกอย่างเลยครับ ปั๊มหินคริสตัล เหล็กไฟเบอร์ หนัง ขอแค่การที่เรา craft นั้นใช้ไม่ถึง 1,000 เราก็จะได้กำไรกลับมาคืนแน่นอนครับสำหรับใครที่ไม่สามารถแบ่งครึ่งหน้าจอได้ ผมก็จะพยายามหาวิธีการอื่นนะครับ